ผีตีสามละคร YouTube ให้เสียงการแสดงโดยทีมงาน ผีตีสาม โปรดช่วยชมโฆษณากดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้มีทุนทำงานต่อไปขอบคุณครับ ช่วงนี้เชิญฟังเรื่อง คืนหลอนขวัญผวา ค่ำคืนหนึ่ง นายกบ ไปพบกับนายตั๊กเพื่อนรักเพื่อชวนไปลงเบ็ดที่บึงข้างหมู่บ้าน แต่นายตั๊กทักว่าเป็นคืนวันพระ ไม่ควรจะทำ นายกบไม่ยอมเชื่อเพื่อน ยังตั้งใจจะไปลงเบ็ดให้ได้ พวกเขาจะเป็นเช่นไร ติดตามได้เลยครับ
อ้าวเฮ้ยไอ้กบ มาหาข้าถึงบ้านเนี่ยมีอะไรวะ
มีสิวะ นี่แม่แกไปไหนวะไอ้ตักนะ
แม่ข้าเหรอ
อืม
แกไปช่วยงานบวชบ้านใต้วัดวะ
แม่เองไม่อยู่ก็ดีวะ <laughs> ข้ามาหาแกเนี่ยเพราะว่าคืนนี้ข้าจะมาชวนแกไปลงเบ็ดราวด้วยกันวะ
ลงเบ็ดลาว
อืม
เออ ลงเบ็ดลาวที่ไหนวะ
ก็ที่บึงแถวบ้านจัดสรรไง เขาว่าแถวนั้นน่ะปลาชุมเว้ย
เฮ้ยไอ้กบ
อืม
คืนนี้เป็นคืนวันพระนะเว้ย แกน่าจะเลื่อนเป็นวันอื่นไม่ได้แล้วไงวะไอ้กบฮะ
เฮ้ยวันโกนวันพระไม่เห็นมันจะสำคัญอะไรเลยเขาว่าวันนี้วันดีป๊อปเหมาะได้ปลาเต็มลำเรือแง่ๆเลยคืนนี้
แล้วแกเอาอะไรมาทำเหยื่อวางเบ็ดราววะ แถวบ้านข้าเนี่ยหาไส้เดือนทำยายากนะเว้ย แล้วนี่แกทำอะไรอะทำเอาอะไรทำเหยื่อวะฮะ
โอ้ข้าน่ะไม่ใช้ไส้เดือนหรอก
ไม่ใช่ไส้เดือน
เออ
แล้วแกเอาอะไรทำเหยื่อวะ
ก็ไส้ไก่สิวะไอ้ตักบ้านข้าหาไส้เดือนยากข้าก็เลยใช้วิธีเอาไส้ไก่เกี่ยวเบ็ดราว
ฮะ
มันก็เป็นเหยื่อปลาได้เหมือนกัน ข้ามาหาแกนับว่าโชคดีที่ไม่เจอแม่แก ถ้ารู้ว่าข้ามาชวนแกแม่ของแกคงเทศสั่งสอนข้าเป็นกระบุงเลย
เฮ้ยแม่ข้าก็อย่างนี้เหรอวะ แกคนธรรมะธรรมโมเว้ย แกไม่ชอบการทำร้ายสัตว์ฆ่าสัตว์โดยเฉพาะตกปลาเนี่ยแกไม่ชอบเอาเลยนะเว้ย
<laughs> แต่สำหรับแกข้ารู้ว่าแกชอบตกปลาวางเบ็ดราวโดยเฉพาะบรรยากาศตอนกลางคืนแกเคยบอกว่าชอบบรรยากาศเย็น นั่งเรือฟังเสียงจักจั่นเสียงแมลงกลางคืนร้องระงมแม้มันได้อารมณ์ในการวางเบ็ดราวใช่ปะเออ
แหมไอ้นี่มันรู้ใจไปหมดเลยเว้ย
ใช่
อ่ะว่าแต่แกจะไปวางเบ็ดราวคืนนี้ใช่ไหมวะ
ก็ใช่นะสิวะวางเบ็ดราวคืนนี้แหละแกไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งนั้นนะข้าเตรียมพร้อมไปแล้วแกมีหน้าที่อย่างเดียวคือไปเป็นเพื่อนข้าก็พอแล้ว
เอางั้นเหรอ
อืม
มันจะไม่เป็นการเอาเปรียบแกไปหรอวะ
เออไม่เอาเปรียบข้าหรอกยังไงถ้าไปกับข้าขอแกเอาตัวกับหัวใจไปด้วยเท่านั้นข้าก็พอใจแล้ว
เจ้ากบมันมาชวนเราถึงบ้าน ดีเหมือนกัน ออกไปหาอะไรเล่นเพลินๆโดยเฉพาะลงเบ็ดตกปลาเป็นของที่เราชอบอยู่แล้ว ซึ่งผิดกับแม่ แม่เป็นคนธรรมะธรรมโม ปลาทุกตัวเท่าที่เราจำความได้ แม่แกไม่เคยทุบหัวปลาให้เราเห็นเลย นี่ถ้าเกิดแม่รู้ว่า เราออกไปลงเบ็ดหาปลา แม่คงด่าเป็นกระบุงแน่ ด้วยความรักเพื่อนตามใจเพื่อน เราจึงยอมมาวางเบ็ดราวกับเจ้ากบเพื่อนรัก และเรากับเจ้ากบก็พายเรือมาตามลำคลองเล็กๆบรรยากาศคืนนี้มันวังเวงเยือกเย็นจนบอกไม่ถูก แต่เราสองคนไม่สนใจ หลังจากเกี่ยวเหยื่อวางเบ็ดราวด้วยเหยื่อคือไส้ไก่ เราสองคนก็พุยน้ำประคองเรือเข้าตลิ่ง ซึ่งบริเวณนั้นมีต้นกระทุ่มอยู่ริมบึง พอเรือพายเข้ามาอยู่ใต้ต้นกระทุ่ม เราและเจ้ากบถึงกับสะดุ้งพร้อมๆกัน เพราะนกฮูกนกเค้าแมวหลายตัว มันคงตกใจพากันบินพึบพับออกมาทำเอาใจหายใจคว่ำในท่ามกลางของความมืดเสียงหมาหอนดังแว่วมาแต่ไกล จากไกลดูเหมือนมันจะเข้ามาใกล้ทุกทีทุกที จนเกิดความวังเวงเพิ่มความน่ากลัวยิ่งขึ้น ทั้งเราและเจ้ากบไม่ได้พูดคุยอะไรกัน พยายามตะแคงหูฟังว่าปลาติดเบ็ดแล้วหรือยัง ถ้าปลาติดเบ็ด มันต้องดิ้นโผงผางแต่นี่มันยังคงเงียบสนิทเอ้ยไอ้กบ
อืม
แล้วนี่เองจะไปละเบ็ดตอนไหนวะเนี่ย
ข้าว่าประมาณเที่ยงคืนวะถึงจะออกไปรับเบ็ดดูเบ็ดกันน่ะ
แต่ทำไมดูมันเงียบเชียบจังวะ ไม่รู้ว่าในเบิงเนี่ยมันจะมีปลาชุมอย่างที่แกว่าหรือเปล่าวะฮะ
โอ้แต่คนเขาเล่าลือกันว่าในบึงนี้มันมีปลาชุมนะข้าว่าคืนนี้เนี่ยคงจะได้ปลาเต็มลำเรือแน่นอนเลย
เออก็ขอให้เป็นอย่างที่แกว่านะวะ เราจะได้มาไม่เสียเที่ยวกัน
เออเชื่อข้าดีไปคราวนี้ไม่เสียเที่ยวแน่ไอ้ตัก
ข้าว่านะทำไมคืนนี้หมามันหอนรับกันเป็นทอดๆทำให้เกิดความวังเวงดูน่ากลัวพิกลวะหรือว่าคืนนี้เป็นวันพระข้าว่าหมามันคงจะเห็นผีอย่างแน่นอนเลยวะ
เฮ้ยอย่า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 พูดถึงผีสิวะเขาถือนะเว้ย
ถือทำไมวะฮะก็หมามันคงเห็นผีมันถึงได้เห่าหอนไง
นี่นี่โบราณว่าเข้าป่าเขาห้ามพูดถึงเสือกลางคืนเขาห้ามพูดถึงเรื่องผี
เหรอ <laughs> แล้วอยู่บนเรือตอนนี้ไรกบฮะ
เฮ้ยนี่จู่ๆแหมแหมทำไมแกนี่
<laughs> ทำไมวะ
ทำไมจู่ๆแกพูดจากวนๆแบบนี้ล่ะวะฮะอยู่บนเรือแกก็รู้นี่ว่าว่ามันหมายถึงอะไร
อะแกหมายถึงจระเข้ใช่ปะ
น่าตบปากไอ้ตักจริงๆว่ะ มันมาพูดอะไรในตอนนี้ทั้งผีทั้งจระเข้วะ และเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในบึงนี้มันมีจระเข้หรือเปล่า เฮ้ยมันทำเอาเราชักหนาวหนาวร้อนๆขึ้นมาทันทีทันใด ในขณะที่เรากำลังนึกตำหนิไอ้ตักอยู่นั้น ก็มีเสียงดิ้นผงผางผงผางดังสวนมาก็ทำเอาเรากับไอ้กบหันมามองหน้ากัน เฮ้ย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 ไอ้ตักไอ้ตัก
อะไรวะ ฮะ
น่ากลัวปลาจะติดเบ็ดแล้ววะ ได้ยินไหมเสียงปลาดิ้นผงผางผงผาง สงสัยจะติดปลาตัวโตแง่ๆเลย
เฮ้ยถ้างั้นเราไปกู้เบ็ดราวกันเลยเว้ย
เออเออเออ
จะได้ปลดเอาปลาไปใส่เรือไปเร็ว
เออ ทั้งเราและไอ้ตัก ต่างก็พากันพายเรือตรงไปยังจุดที่ปักเบ็ดราวเอาไว้ พอเราสองคนพายเรือเข้าไปใกล้เบ็ดราว เสียงปลาที่ดิ้นโผงผางโผงผาง พอมาถึงมันก็กลับเงียบสนิท เหมือนไม่มีปลาติดเบ็ดเลย เรายกเบ็ดราวขึ้นแต่ก็ไม่มีปลาติดเบ็ดแม้แต่ตัวเดียว ก็ทำเอาเราสองคนอดแปลกใจไม่ได้ เสียงดิ้นโผงผางโผงผาง มันเป็นเสียงของอะไรกันแน่
เฮ้ยไอ้กบ
หืม
ทำไมปลาไม่ติดเบ็ดสักตัววะ แล้วไอ้เสียงที่เราได้ยินเนี่ย มันเป็นเสียงอะไรวะฮะ
ข้าก็ไม่รู้อ่ะแต่มันเป็นเสียงคล้ายๆปลาดิ้นเหมือนปลาติดเบ็ด แต่พอข้ายกสายเบ็ดขึ้นมามันมีแต่ความว่างเปล่าไม่มีปลาสักตัวติดเบ็ด แปลกดีว่ะเอ๊ะทำไมคืนนี้ไม่น่าจะคว้าน้ำเหลวเลย
ข้าว่านะเว้ย ที่มันแปลกยิ่งกว่านั้นนะ ไอ้เหยื่อที่แกเกี่ยวเบ็ดเนี่ยคือไส้ไก่ ทุกอย่างมันอยู่ในสภาพเดิม ไม่มีร่องรอยที่ปลามาตอดสักนิดหนึ่ง ข้าว่านะ มันชักจะยังไงยังไงอยู่นะเว้ย ก็ได้เอ็งบอกว่าบึงนี้ปลาชุมไงวะ มันไม่เห็นเป็นอย่างที่เอ็งพูดเลยไอ้กบฮะ
เออนั่นน่ะสิข้าเองก็งงงอยู่เหมือนกัน มันเป็นไปได้ยังไงที่ปลาไม่กินเบ็ด เอ๊ยกเบ็ดราวขึ้นดูก็มีแต่ความว่างเปล่าแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยวะ
แล้วนี่เราจะทำไงต่อไปวะเนี่ยฮะ
อืมเอาแบบนี้นะ
ไง
เราพายเรือเข้าไปจอดที่เก่า ประมาณตีสองตีสามเราก็ค่อยมากู้เบ็ดราวอีกครั้งนะ
แล้วถ้าไม่มีปลาติดเบ็ดอีกแล้ววะ เราจะทำยังไงฮะกลับบ้านเลยดีกว่ามั้ง
เอางั้นเลย
เออ
อ่ะกลับก็กลับ ถ้ารอบนี้ไม่มีปลาติดเบ็ดเราคงต้องกลับแง่ๆอ่ะไอ้ตัก ช่วยกันพายเรือเข้าฝั่งก่อนพายไปจอดที่เก่าใต้ต้นกระทุ่มนั่นแหละ และทั้งเราและเจ้าตักก็ช่วยกันพายเรือเข้าไปจอดที่เก่าคือใต้ต้นกระทุ่ม คืนนี้มันเป็นคืนที่แปลกเพราะตั้งแต่หัวค่ำจนดึกป่านนี้เสียงหมามันก็พากันเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆเหมือนกับว่ามันพากันเห็นภูตผีปีศาจ จนกระทั่งทำให้เราชักเริ่มหวาดระแวงกับเจ้าเสียงหมาที่พากันเห่าหอนไม่ยอมหยุด จนไอ้ตักเพื่อนของเรามันพูดขึ้นว่า
เอ้ยไอ้กบ ข้าขอถามอะไรเองหน่อยสิวะ
ถามอะไรข้าเลยพูดมาเลยถามมาเลย
เอาคำถามแบบง่ายๆเลยนะเว้ยกบ
ถามมาเลยข้ายินดีตอบไว้
เอ็งว่าผีมีจริงป่าวะ
คำถามอื่นมีเยอะแยะจะมาพูดเรื่องผีตอนนี้ทำไมวะ ตอนนี้เราสองคนอยู่แถวบึงบ้านจัดสรรอยู่กลางทุ่งกลางนา เฮ้ย อย่ามาพูดเรื่องผีทำไมวะ
เฮ้ยแต่ข้าอยากรู้นี่ว่าว่าผีนะมันมีจริงหรือเปล่าอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่าวะฮะ
แล้วจะพูดทำไมบอกว่าอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดเห็นไหมหมามันหอนไม่ยอมหยุด เฮ้ยข้าชักกลัวซะแล้วสิ
ขณะที่เรากับไอ้กบกำลังพูดคุยกันอยู่นั้น เสียงน้ำตรงที่เราวางเบ็ดราว ดูเหมือนมีปลาติดเบ็ด พอเสียงดังโพงผางโพงผาง น่ากลัวปลาคงจะติดเบ็ดแน่ๆเลย เราและไอ้กบหันมามองหน้ากัน ต่างคนต่างพยักหน้าแบบรู้กันว่าที่หมายคือไปดูเบ็ดราวที่เราวางเอาไว้ เมื่อตอนหัวค่ำ เราทั้งสองช่วยกันพายเรือตรงมายังที่หมาย พอมาถึง เราก็ไม่รอช้า รีบยกเบ็ดราวเพื่อจะดูว่ามีปลาติดเบ็ดหรือเปล่า แต่แล้ว คุณพระช่วย พอเรายกสายเบ็ดราวขึ้น อะไรกันนั่น สายตาเราไม่ได้ฝาด เราขยี้ตาถึงสองสามครั้ง เมื่อเห็นวัตถุสิ่งหนึ่ง ซึ่งติดอยู่กับเบ็ดราว มัน มันคือชิ้นส่วนของมนุษย์ มันเป็นท่อนแขน มันติดอยู่กับเบ็ดเฮ้ยไอ้กบเฮ้ย นั่นนั่นไม่ใช่ปลานี่หว่า มันกลายเป็นท่อนแขนของมนุษย์อะ มนุษย์ซึ่งตายไปแล้วอะเฮ้ย
เออ
มันเป็นท่อนแขนของผีเว้ย
เออ
มันมันเป็นไปได้ยังไงวะไอ้กบฮะ
นั่นนั่นนั่นมันมันมันท่อนท่อนแขนผีไอ้ไอ้ไอ้ตักเขาเขาว่าดูมันมีอะไรประหลาดประหลาดในบึงน้ำนี่แง่ๆเลยเขาเขาเขาว่าเรารีบเก็บเบ็ดเราแล้วรีบกลับบ้านดีกว่า
เออข้าข้าก็คิดเหมือนเองวะเฮ้ยแต่จะให้ข้าเก็บเบ็ดราวพวกนี้
นั่นนะนะ
ข้าคงไม่กล้าแล้ววะ ไว้พรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้นะฮะ
เออเออเอองั้นก็รีบรีบวาดหัวเรือเอาจากที่ตรงนี้เลยดีกว่าอยู่อยู่ไม่ได้แล้วว่ะขืนอยู่ข้าข้าข้าเขาหัวใจวายตายแน่นอน
เออถ้างั้นเองกับข้ามาช่วยกันรีบพายเรือให้พ้นจากที่ตรงนี้ก่อนเว้ยไปเร็ว
เออเออก็ได้
เรากับไอ้กบเตรียมวาดหัวเรือออก แต่แล้ว เราถึงกับลอกออกมาแทบไม่เป็นภาษามนุษย์ เมื่อหัวใครมันโผล่ขึ้นมากลางบึง เฮ้ยไอ้ไอ้กบ นั่นนั่นหัวใครวะเฮ้ยมันโผล่ขึ้นมาตรงกลางบึงนั่นน่ะ
เออเออนั่นนั่นนั่นมันหัวหัวหัวผีนี่วะไอ้ตักเฮ้ยหัวหัวหัวผีมันโผล่มันโผล่ขึ้นมาได้ยังไงวะ นั่นมันหัวผีหัวผีผู้หญิงนี่วะ
เฮ้ยอย่ามัวแต่พูดอยู่เลยเว้ยตอนนี้ตัวใครตัวมันก่อนแล้วเว้ย รีบไปพ้นจากตรงนี้ รีบไปเลยเว้ยเร็ว
ไอ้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 ตักตักเอาเอาเอาไงดีวะ
เฮ้ย ไม่น่าถามเลยไอ้กบ เร็วเข้าช่วยกันพายเรือเข้าริมตลิ่งก่อนเร็ว พยายามอย่าให้เรือล่มนะเว้ย ไม่งั้นตายเป็นผีเฝ้าบึงอยู่ที่นี่แน่เลยเว้ยเร็วเว้ยไอ้กบ
ไอ้ตักไอ้ตักแกแกอย่าทำเรือโคลงเคลงสิวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรือล่มนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมจู่ๆข้าถึงเป็นแบบนี้วะ จู่ๆมันมันสั่นขึ้นมาเฉยๆแล้วเว้ย
ข้าก็เหมือนกัน
มันเหมือนกับคนกำลังจับไข้อย่างนั้นเลยเว้ย
เฮ้ยข้าข้าข้าก็เป็นเป็นอาการเดียวกับแกเป็นโรคเดียวกับแกไอ้ตัก อ่ะอุ้ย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 แต่แต่ทำไมเรือเรือมันโคลงเคลงแบบนี้วะเฮ้ยไอ้ตักไอ้ตักมันมันเหมือนมีใครอยู่ที่ท้ายเรือและกำลังกดเรือเราให้จมลงนะ มันกำลังเเรือเรือเรือกำลังจมลงแล้วเออจะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ข้าจะเอาพวกเอ็งสองคน มาอยู่เป็นเพื่อนข้า พวกเอ็งต้องอยู่ในบึงแห่งนี้
ไอ้กบ หนังผีร้ายมันกดเรือเราล่มแล้วเว้ย
เออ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 อ่ะ
คุณพระช่วย เราเห็นหนังผีร้ายมันขย่มเรือและก็กดจนเรือคว่ำพลุบ ทั้งเราและไอ้กบต่างว่ายน้ำเข้าฝั่งเพื่อเอาตัวรอดแบบไม่คิดชีวิตเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเราสองคนเหรอ เราและไอ้กบต่างลอยคออยู่ในบึงนั่น ต่างคนหาทางช่วยตัวเองด้วยการทิ้งเรือ รีบว่ายน้ำเข้าริมตลิ่ง แต่ดูเหมือนว่า ขณะกำลังว่ายน้ำอยู่นั้น เราเห็นนางผีร้ายมันว่ายน้ำตามมาด้วย มันจะบ้าเหรอวะ ตามเราสองคนมาทำไมอะ
แย่แล้วอุ้ยอุ้ยอ่ะ
เรา เราขึ้นฝั่งเป็นคนแรก ตามติดมาด้วยไอ้กบเป็นคนต่อมา อ้าว เฮ้ย แล้วนางผีที่มันว่ายน้ำตามหลังเรามาสองคนเนี่ย มันหายไปไหนแล้ววะ เราหันไปมองไอ้กบ มันยืนหอบจนตัวโยนไม่ผิดกับเรา หอบแหกแหกจนหายใจไม่ทันแล้ว
เอ้ ไอ้ไอ้ตัก ข้าข้าข้าไม่ขอมาที่นี่อีกแล้ว เข็ดเข็ด เข็ดจริงๆเข็ดจนวันตายเลย แล้วนางผีนั้นมันว่ายน้ำตามข้ามาแล้วนี่มันหายหายไปไหนแล้ว
เอ้ยช่างหัวมันเถอะวะ ว่าแต่ว่า เหนื่อยเว้ยตอนนี้เราสองคนหาทางกลับบ้านก่อนดีกว่าวะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเร็วเว้ยตามมาทางนี้เว้ยไอ้กบมาเร็ว
เออเออเออไอ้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 ตักไอ้ตักตักไอ้ตักแกแกดูนั่นดิ
ฮะ
ก็มีใครใครใครมายืนดักหน้าเราสองคนวะ ดูดิ
เราหันไปมองตามที่เจ้ากบมันชี้ให้ดู คุณพระช่วย ร่างที่เห็น มันเป็นร่างของผู้หญิงผมยาวสยาย จนถึงหน้าอก หน้าตาดูน่าเกลียดน่ากลัว เนื้อตัวเปียกไปด้วยน้ำชุ่มโชก ดวงตาแดงก่ำ จ้องมองมาที่เราสองคน ด้วยสายตาประสงค์ร้าย เหมือนจะกินเลือดกินเนื้อเราสองคนด้วย
ไอ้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 ตักนั่นนั่นมันเป็นผีหรือเป็นคนกันแน่วะ
เฮ้ยไอ้บ้าหน้าตาแบบนี้มันไม่ใช่คนแล้วเว้ย มันเป็นผีเว้ยกบ
ไอ้ผี
ใช่แล้ว ข้าเป็นผี เป็นผีเฝ้าบึงแห่งนี้ ที่นี่อาณาจักรของข้า พวกแกสองคนถือวิสาสะเข้ามาที่นี่ทำไม รู้ไหม ปลาทุกตัวในบึงนี้ ห้ามจับออกไปอย่างเด็ดขาด ถ้าใครเอาปลาในบึงนี้ออกไป มันทุกคน ต้องตายสถานเดียว
โอ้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 เออเออ
เฮ้ย อย่าอย่าอย่าทำอะไรพวกเราสองคนเลยนะ
ใช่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 
พวกเราไม่รู้ว่าที่นี่มีเจ้าของ
ใช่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 
เพราะในบึงแห่งเนี้ยมันเป็นบึงสาธารณะ
ใช่
แกแกอย่ามาตู่นะว่าที่นี่ มันเป็นอาณาจักรของพวกแกนางผีร้าย
เมื่อเตือนแล้วไม่ฟัง ก็ตามใจพวกแก จะลงไปจับปลา หรือว่าลงเบ็ดราวก็ลงไปเลย ถ้าพวกแกแน่จริง ก็ลงไปสิ
นางผีร้ายพูดจบ ดวงตาของมันกรอกกลิ้งไปมา จนตาแทบถลนออกมานอกเบ้า จนเราต้องถอยหลังกรูด แล้วก็หันไปทางไอ้กบ ซึ่งยืนอ้าปากค้างด้วยการตกใจ
ไอ้ไอ้ตักข้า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 ไม่อยู่แล้วเว้ยข้าข้าเพ่นก่อนแล้วนะ
เฮ้ยไอ้รอข้าด้วยสิเฮ้ยแต่เอ็งเพ่นแล้วเราก็ต้องเพ่นพร้อมกันไว้กบเฮ้ยไปเว้ย
พวกแกยังไปไหนไม่ได้ ข้าต้องการชีวิตของแกสองคน
จบคำพูดของนางผีร้าย ร่างนั้นเดินแข็งทื่อเข้ามาหาเราสองคน ด้วยแววตาประสงค์ร้าย ทั้งเราและไอ้กบทำอะไรไม่ถูก นางผีร้ายเดินกางแขนตรงมายังเราแล้วก็จะกก ก่อนที่มันจะทำอะไรเสียงก็ดังขึ้น
นางผีพลอย ข้าขอนะ อย่าไปทำร้ายกับพวกเขา แค่นี้เราก็ทุกข์ทรมานมากพอแล้ว ปล่อยพวกเขาไปเถอะ ข้าขอนะ
ยี่แก่ แกอย่ามายุ่ง ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ถอยไปนะ มันไม่ใช่เรื่องของคนแก่อย่างแก
ปากคอเลาะร้ายนักนะนางผีพลอย
นี่แกรู้จักข้าด้วยเหรอ แกรู้ว่าข้าเป็นใคร แสดงว่าแกไม่ใช่เล่นยี่แก่
ผีพรายน้ำอย่างแก ทำอะไรข้าไม่ได้ ข้ามาเตือนแก อย่าไปทำอะไรมันสองคน แค่นี้มันก็กลัวจนขี้ขึ้นสมองแล้ว อย่าไปทำอะไรพวกมันเลย ปล่อยมันไปเถอะ
แต่ข้าจะปล่อยมันไปไม่ได้ ข้าจะเอาชีวิตของพวกมัน พวกมันมารังแกบริวารของข้า
นางผีพราย เอ็งฟังข้านะ นี่เอ็งคงไม่รู้สินะว่าข้าเป็นใคร ถ้าอยากรู้ ข้าจะบอกให้ว่าข้าเป็น
เป็นอะไรข้าไม่สนใจทั้งนั้น หรือแกอยากจะลองดีกับข้าอีกคนยี่แก่
แน่ใจนะ ว่าไม่อยากรู้จักข้านางผีพราย ผีอย่างแกไม่เคารพผีที่มีบารมีมากกว่าตัวเอง ฟังข้าให้ดีนางผีพราย แกมันนางผีน้ำ นางผีกระจอก แกรู้ไหม อาณาบริเวณบึงจัดสรรตรงนี้ทั้งหมด ข้านี่แหละเป็นผู้ดูแล และมีอำนาจมากที่สุดกว่าผีทุกตัว จำใส่กะลาหัวโง่ๆผีอย่างแกไว้ อีนางผีพาย
ทุกประโยคทุกคำพูด เรารู้ได้เลยว่า สองร่างที่เห็นเป็นผี เป็นดวงวิญญาณทั้งคู่ ผียายแก่เป็นผู้มีอำนาจดูแลรักษาบริเวณแห่งนี้ ส่วนผีสาวที่เห็นก็คือผีพรายหรือผีน้ำที่ดูแลบึงแห่งนี้เท่านั้น ถ้าพูดถึงอำนาจ ดูผียายแก่จะมีอำนาจเหนือกว่าผีพราย พอผียายแก่พูดจบ เราเห็นอากัปกิริยาของผีพราย ดูสลดลงอย่างเห็นได้ชัด และทรุดตัวลงนั่งยกมือไหว้ผีผู้อาวุโสปลกปลก
ข้า ข้าขอโทษท่าน ที่ข้าพูดจาลบหลู่ ซึ่งท่านเป็นผู้มีอาวุโสกว่า ข้าขอโทษท่านด้วย ที่ข้าพูดจาก้าวร้าวท่าน
ข้าไม่เคยคิดโกรธผีอย่างเจ้านางผีพลาย ข้าอภัยให้เจ้าทั้งหมด ผีกับคนมันไม่แตกต่างกัน เมื่อรู้ว่าผิดก็ต้องมีการขอโทษเป็นของธรรมดา ข้ายกโทษให้เจ้า
ขอบคุณท่านมาก ที่ยกโทษให้ข้า และต่อไป ข้าจะไม่ลบหลู่ก้าวร้าวท่านอีกแล้ว
และเจ้าต้องให้อภัยกับเจ้าสองคนนี้ด้วยนะ ต่อไปพวกมันสองคนคงไม่กล้าเข้ามาบริเวณบึงนี้อีกแล้ว ว่ายังไงเจ้าสองคน จำไว้นะ ต่อไปนี้ห้ามพวกเจ้าเข้ามาในบริเวณนี้เด็ดขาด
ฉันฉันสองคนจะไม่เข้ามาย่างกราย เข้ามาบริเวณนี้อีก ฉันฉันให้สัญญานะ
ฉันฉันฉันเองก็เหมือนกัน จะจะจะไม่ขอเข้ามาที่นี่ ขอจำจนวันตาย
เอาละ พวกเจ้าสองคนไปได้แล้ว มันหมดเวลาของพวกเจ้า ที่จะอยู่แถวนี้
ถ้าถ้างั้นฉันกับเพื่อนเนี่ยไปก่อนนะยายและฉันคิดว่าฉันสองคนคงจะไม่เจอยายแล้วก็พี่สาวคนนี้อีกนะ ฉันไปก่อนนะยายนะ เราและไอ้กบเพื่อนรักไม่รอช้า รีบพากันเดินออกไปจากที่ตรงนั้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่หันหลังกลับไปมอง ทั้งเราและไอ้กบ คงจำสถานที่แห่งนี้ไปจนตาย
เข็ดจริงๆให้ดิ้นตายเลย ข้าจะไม่ขอผ่านมาทางบึงแห่งนี้เด็ดขาดเลย
ข้าเองก็เหมือนกันวะ ข้าจะขอจำจนวันตายเลยเว้ย
และนี่นี่เราเดินมาตั้งไกลจากบึงแห่งนั้น แล้วทำไมคืนนี้หมามันยังเห่าหอนไม่ยอมหยุดสักทีล่ะ
ก็มันเห็นผีไงล่ะวะ เห็นดวงวิญญาณนั่นไงล่ะ
อ้าวแล้วเรือกับเบ็ดลาวล่ะเว้ย จะทิ้งไว้ตรงนั้นมันน่าเสียดายนะไอ้ตัก
ข้าว่า เราคงมาเอาเรือตอนเช้าในกบนะ เราเองจะมาเป็นเพื่อนข้าไหมล่ะ
ข้าบอกแล้วข้าไม่ขอมาที่นี่อีก ข้ากับเองรับปากกับดวงวิญญาณตอนนั้นแล้วจะให้มาข้าคงไม่กล้าแล้วล่ะ
เฮ้ยแต่มันตอนเช้านะเว้ย ผีเผลอที่ไหนจะมีวะ
อืมไม่เป็นไรน่าเขาว่าทิ้งมันไว้ตรงนั้นแหละส่วนเบ็ดเราไม่ต้องเสียดมเสียดายมันหรอก
เรื่องเบ็ดลาวนะมันขี้ประเต๋วเว้ย ข้าทิ้งมันไปก็ได้ แต่เรือแม่ข้าสิวะ แล้วถ้าเกิดแม่ข้าถามเนี่ย ข้าจะบอกแกว่ายังไงอะ เฮ้ย เอ็งช่วยข้าคิดหน่อยสิวะ
อืมจะให้ข้าช่วยยังไง
ก็ไปเอาเรือกับข้าตอนเช้าไง เช้าเช้าเนี่ย ผีเขาไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นหรอก
เพราะอะไรวะ
เขาว่ากันว่านะ ผีมันกลัวแสงแดดเว้ย
เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะไอ้ตัก เฮ้ยเอ็งดูนั่นดิวะ
อะไรของเอ็งวะฮะ พูดซะข้าตกใจเลย กำลังคิดอะไรเพลินๆเลยเนี่ยไอ้นี่
ก็ข้างหน้านู่นไง
เรามองไปข้างหน้า ดูเหมือนว่ามีใครก่อไฟ เพราะลมพัดลอยมาตามลม ปะทะจมูกมันทั้งเหม็นจนบอกไม่ถูก และจมูกที่เราสัมผัสกลิ่นตอนนี้ ดูมันพิลึกมันเหมือนใครกำลังเผาอะไรอยู่ ดูกลิ่นมันรุนแรง
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นใครเผาอะไรวะ กลิ่นเหม็นพิลึกเลยฉุนกึกเลย
เฮ้ย คงมานั่งเผาปลากินละมั้ง
เผาบ้าเผาบออะไรตอนดึกวะ
และแล้ว เราก็มาถึงกลุ่มคน สามสี่ คน กำลังนั่งเผากินอะไรกันอยู่ พวกเขานั่งหันหลังให้เราทั้ง สามสี่ คน และพอเราเดินเข้ามาหยุดอยู่ใกล้ เรายื่นหน้าเข้าไปมองดู เราแทบสำลัก เพราะเราได้กลิ่นเหม็นไหม้ นี่พวกเขากำลังนั่งเผาอะไรกันอยู่ และพวกเขากำลังนั่งกินและกำลังแทะอะไรอยู่ ฮะ เฮ้ย นั่น นั่น นั่นขา แล้วก็แขนของมนุษย์นี่หว่า พวกนี้เป็นใครกันเนี่ย ทำไมเราไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย พวกนี้เป็นผี หรือเป็นอมนุษย์กันแน่ ดูสิ พวกเขาเหล่านั้น ดูไม่สนใจใครเลย ไม่สนใจเราแล้วก็ไอ้กบด้วย มันพากันนั่งปิ้งย่างขาแล้วก็แขนมนุษย์กินหน้าตาเฉยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ตักพวกพวกนี้มันไม่ใช่มนุษย์มันต้องเป็นผีอะไรสักอย่าง มันเป็นอมนุษย์เขาว่างานเข้าเราอีกแล้ว คืนนี้เจอสองเด้งเลยเรา ข้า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 ว่าเราเราเราไปจากที่นี่เหอะก่อนที่พวกมันจะจับเราสองคนย่างกิน มันไม่ใช่คน มันเป็นอมนุษย์ผู้ผีดิบ
เฮ้ย อย่างนั้นเหรอวะ ถ้าอย่างนั้นอย่าช้าเราไว้กบ เฮ้ยเร็วเว้ยเร็วเข้า เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะเร็วเฮ้ยไปเร็ว
ไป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 
มันแอบมารู้ความลับของพวกเรา รีบไปจัดการกับพวกมันสองคนเดี๋ยวนี้ แล้วพวกเราตามมันไป ตามไปตามไป ในที่สุดวิญญาณร้ายที่สิงอยู่ในร่างคน ก็ไล่ตามไปฆ่า นายตั๊กกับนายกบตายอย่างสยดสยอง นี่คือผล แห่งการลบหลู่ดูหมิ่นทำบาปทำกรรมของพวกเขา บางครั้งไม่จำเป็นที่ผีสาง ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เสมอไป ผีตีสามละคร ยูทูบ เรื่อง คืนหลอนขวัญผวาจบไปแล้ว โปรดติดตามฟังเรื่องต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงาน ผีตีสาม โชคดีสวัสดีครับ